เฮ้ยโล่กับอาวุธไม่ได้เว้ยต้องเอามาคืน
โอ้ยเสียตังค์ไปเท่าไหร่อะซื้อมา
ลืม เรื่องเตรียมวิธี
2,000
มันต้องชดใช้ 2,000
เล่นกิจกรรมแล้วเตรียมยาเลยเตรียมยาวิ่งเร็ว
เออ
มาละคืน
ผมก็ว่านั่นแหละ
ร้านขายยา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 
No who killed boss Star Tiger
ใครอะ เดลเบิร์มเดลมา
อะไร
T R A
ฝาไทก้าฝาไทก้าเลย
บุ้ม บุ้ม
T R A B E
บุ้ม บุ้ม
A C C E P T D
นี่เตรียมไว้หลายๆขวดเลย
Is True Gate มาแล้วเร็วผมมีโล่กับอาวุธ300แล้ว
เอามา
มาด
ไม่ให้
ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ เอามา
เฮ้ย พี่ซีพี่ซี
จริง
พอพี่ซีเป็น advance หรือว่าพี่ซีเอา skill
เอาเลยเหรอ
อุ้ยเฮียบอด
พี่ซีเอา skill นี้เปล่า
บอลลูนบอลลูน บอลลูนบอลบอล
ที่แบบเป็น advance ปุ๊บอะ
ชุดโงกุลน่ะชุดโงกุลน่ะ
เป็น advance ปุ๊บจะได้ต้องซื้อ skill ใหม่อะแต่อันนี้ไม่ต้องซื้อแล้วเดี๋ยวให้ เอาเปล่าพี่ เดี๋ยววะ พี่ซี
ถ้าเกิดด้าน13มาเดี๋ยว
แป๊บนึงดูก่อน
ไปกันป่ะ
skill นี้
เอาป่ะเอาป่ะ13มาไปป่ะ
ไปดิ ดัน14ไม่ใช่เหรอ
พี่ซีมาพี่ซี
14เออ14
ดัน13
พี่ซีมาตรง spawn
เดี๋ยวไปเตรียมซื้อยาก่อนแป๊บนึง
กูมียา5ขวดเอ้ย 10 ขวดเนี่ย
นี่พี่ซีเห็นหันหลังมาหันหลังมา
ผมเรามาแชร์กันดีกว่าเราซื้อยาแบบ
นี่ตามผมมา
อันนี้เว้ย
น้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น
เอาแบบปลาวิ่ง
นี่ skill นี้ เป็น advance จะใช้ได้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น advance จะใช้ได้ อันนี้ก็ advance ที่จะใช้ได้ ครบแล้ว
เอาแบบปลากระจายมาขวดกับปลา เอาแดกเองมาอีกขวดนึง
มึงร้านยาอยู่ไหนนี่มึงเวลว่ากี่ปีเนี่ยมึงไม่รู้ ไปที่เอนเดอร์แมวฮะไปที่เอนเดอร์แมวของมึงอะ
ร้านยา ทำไมไม่ว้ามาที่เดิมอ่ะประตูกิจกรรมอยู่ไหนวะ
อ้าวก็ไม่รู้
เพื่อน
อันนี้ด้วยเบิ้ม นี่ไงมันเด็กอะไร
ผมต้องเป็นหนึ่งในนั้น อี
ไม่รู้อ่ะเราจะต้องได้อันนั้นให้ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ถึงแล้ว
กล่องสุ่มปีก
ไม่มีแล้วอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ กด
เฮ้ยกูว่าแล้วแอดต้องหลอก
เฮ้ย
วู้
อ๋อบล็อกแดงตรงนั้น
วู้ฮูย
หายไป จะบอกว่าเล่นยังไง
ดิ้น
กิจกรรมก็ไม่ค่อยว่าจะมีบ่อย
แจกยาแล้วครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เย้
ยังไม่ขึ้นเลยบล็อกขาว
เฮ้ย
โอ้โหจบ หมด <laughs> วิธีเล่นคือกด F5
เอ้า อีก สี่นาทียาหมดอีกสี่นาทียาหมดอีกสี่นาทียาหมด
เนี่ยเพิ่งรู้โคตรไกลเนี่ยมองเนี่ยเดิน
มาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ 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 ไหนวะ
โอ้
เอ้า
โอ้กูรอดกูรอด
เอาเลย
กูรอด
ไม่ตรงกลางตลอดเลยสัตว์
ไปใหม่ได้ป่าวะ
รอดได้ไงวะกูไม่รีซีพีแม่งเลยเดี๋ยว
สวัสดีเพื่อนแอดแอดแอด โนบ
ไปแล้ว ยากเกิน
อืม
ยากเกินนะเห็นไหมอยู่บนมืออะ
อืม
ไม่ทันโอ้โหอะไรวะไหนมันเหลือบล็อกเดียวอ่ะจะรันอะไรครับ
ฮะ
เฮ้ยเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
ผมโชว์ที่มันนะพี่
เข้าประตูกินทำได้ นอกหนึ่งอาเกนนอกแท้ มันบังกันด้วยเขาไม่บังกันนะ
กิจกรรมนี้จบประมาณ
ทั้งแผ่นอ่ะดูอ่ะ
ลูเซ
ดังเบาๆของแก
หาย
ริวแม่งก็ไปเวลแวมไพร์ <laughs> รักฉายาอยู่ไหนคุยกับเอนเดอร์แมนแหละไอที่วาร์ปนั่นแหละแล้วก็เลื่อนลงไปกลางๆหน่อย
เราไม่รับตารางเข้าคิวแล้วนะบาย แต่โมโมรับหรอก คือตอนแรกๆเรารอดนะแต่ว่าตอนหลังๆคือ หลับ
รอดเว้ยเฮ้ยพี่ซีรอดเว้ยเฮ้ยพี่ซี
ใครรอดบ้างอ่ะพวกเราอ่ะไม่มีเหรอ
เรารอดเรารอดเรารอดโกส2
มันมี TPA ป่ะวะ
เอ้ยโกส 3มีชัยอกเรา
ได้
TPA ได้ป่ะวะดูดิ
ได้ กับสปาแล้วก็เข้ามา
ได้ 700
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
ไม่ทันเนาะ
อูใครวะสองคนใช่ป่ะสองคน
โอ๊กกับ
ใครกับใครวะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราเป็นคนบอกเองว่ามันอยู่บล็อกไหน
รู้
แอดโหดไปปะ นั่นดิ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
ไม่ทัน
ได้ตาดีได้ตาร้ายเสียเว้ย
การจบ
ฮะ
ให้หลังจบกิจกรรม
แสดงว่าผมได้10แค่
บึมบึมบึมมันพามันลูกพอลูกพอพามันลูกพอ
ไม่ช่วยครับ
ครับผมนี่ยืนขึ้น
ไอ้จิวไอ้จิวอ้วนนะเว้ย ปีกไอ้จิวมันใหญ่กว่าเพื่อนละ บ้าเดี๋ยวครึ่งบล็อกแน่เลยครึ่งบล็อกมานี่ฮาเลย
โอ้โหครึ่งบล็อกร้องอ่ะ บล็อกเดียวยังไม่ค่อยจะรอดเลยนะ
อืม
เออ
มันน่ากระจายมันน่าจะกระจาย
โอ้ทำไมพวกนั้นไม่ ร้อยกันทั้งนั้นเลยวะค่าหัว
พร้อมค่ะ นั่น
ข้าหัวโอ้ยเถิดนา
โอ้ยาเต็มตัว
ยาเต็มกระเป๋าเลยเฮีย สงสัยต้องละห้าแคสอุ้ย
อะไร
10 10
ยิน <laughs> ต่อรองเลยเนี่ย
คนละ100แคสแจกไปแอดอะ
โอ้
กด F5 เล่นง่ายกว่าเยอะเลย
ง่ายสุดๆอะ ไปกินสงกรานต์ต้องเป็นของตู้ขอให้ได้เถิด
บรึม บึ้ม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 
ไอ้ปื้มปื้มปื้ม
แจกสักบอกระวัง ไป
ไปเงียบๆดิ
200ร่อนบู
ไปเงียบ
เขาไม่บินเร็วยังวะ
ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอบขอบชัวร์
ร็อกบึ้ม
คนไว้น่ะ
รู้สึกใช่
ห้าหกคนเฮ้ยพี่ซีรอดอีกแล้ว เฮ้ยพี่ซีโอดจังวะ
ใช่ไหม
มองไม่เห็นอ่ะ
โอ้ my god
มันเห็นปุ๊บแล้วแบบ
จากวันนั้น
เซอร์ไพรส์
เนี่ยบวกห้าพอ
Surprise motherfucker
บอกตั้ง
เจ๊
ชุดสงกรานต์ต้องเป็นของเรา เริ่มเลยครับ skin สอง skin หารสองไหมล่ะ ครึ่งครึ่งครึ่งคนครึ่งขา
มีเหรอวะ
ไอชิบหาย
เอาตัวเอาขา
อ๋อสะ
อ้าว
เซอร์ไพรส์ เย่วู้ชนะโว้ย